สวัสดีครับกลับมาพบกับผมต้น Extreme ครับวันนี้เรามาอยู่กับช่วงขอมาเราจัดให้ครับผมมาเจอคอมเมนต์หนึ่งอีกแล้วนะครับ เป็น คลิปนี้ อ่า น้องเออไม่รู้ว่าน้องหรือพี่กูไม่รู้นะชื่อน้องชัตเตอร์พ่อแม่ตั้งให้ เขาบอกว่า อยากอยากรู้ข้อดีข้อเสียของปืนนี้บ้างครับอ่าวันนี้เราก็มาจัดเลยนะฮะ เนี่ย ข้อดีข้อเสียของปืนตัวนี้นะครับ ข้อดีก็ไม่เยอะนะเพราะว่ารู้สึกไม่มีที่อะไรดีเลย โอเคฮะข้อดีก็ มันได้ความแรงตามที่เราต้องการเราสูบลมแค่ไหน ก็ได้ความแรงแค่นั้นนี่คือข้อดีของมันส่วนข้อสอง ระบบปล่อยลมเนี่ยมันหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดมันเป็นระบบวาล์วน้ำฮะตัวเนี้ย ทำจากวัสดุง่ายๆระบบวาล์วน้ำ สาม น้ำหนักเบา น้ำหนักเบาพกพาสะดวกยิงนกยิงหมูยิงหมูยิงกูยิงปลา เมื่อกี้พูดถึงข้อไหนแล้ววะข้อสามป่ะอ่าข้อสี่ ระยะวางผลมันอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนี่คือแม่นเหี้ยๆแม่นมากนี่คือปืนลำนี้นะไม่เกี่ยวกับปืนของคนอื่นนะพูดถึงปืนตัวนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ยตายตายยังเขียดอ่ะ สำหรับข้อเสียมันนะฮะมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกปืนนี้มันไม่ค่อยเสียใช้ได้อยู่ เฮ้ยผู้เล่นข้อเสียมันนะฮะคือ มันยิงได้ทีละนัดยิงได้ทีละเม็ดมันลำบากในการใส่ลูกนี่แหละ คือถ้าเป็นระบบตัวนี้เขาเรียกว่าระบบระบบอะไรวะ ระบบ semi อ่าระบบ semi semi นี่คือแปลว่ายิงได้ทีละนัดต้องใส่ลูกหนึ่งนัด
โบชั่น
สูบ อ่าสูบทีละนัดเหี้ยกูพูดอะไรของกูวะ คือไม่ใช่คือการใส่ลูกหนึ่งนัดสูบสูบแล้วแต่เราจะสูบนะกี่ครั้งมันก็ยิงได้นัดเดียวอ่ามันไม่ใช่ระบบ P P P พี ซี พี ใช่ว่าอ่าถ้าระบบ พี ซี พี เนี่ย มันสูบลมครั้งเดียวมันก็ยิงได้หลายๆครั้งป่ะปังปังปังอะไรประมาณนี้อ่านี่คือข้อเสียมันยิงได้ทีละนัด ส่วนข้อสองนะมันมีความแข็งแรงค่อนข้างน้อย เออมันวัตถุไว้วัสดุที่เอามาใช้เนี่ยมันเป็น พี วี ซี เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้ยังมีไม้แค่พันท้ายอ่ะที่เป็นไม้นอกนั้นก็ พี วี ซี อ่ะถ้าไม่นับกับไอ้ยาวๆเนี่ยนะเราปืนอะไรพวกเนี้ยอ่าข้อสาม ระบบเก็บลมหรือสูบอ่ะอาจมีการสึกหรอได้ในอนาคตเนี่ยไอตัวที่เราใช้ตัวเนี้ย นี่ตราจระเข้ไม่ได้โฆษณานะมันเป็นตราจระเข้อ่าแล้วที่สำคัญเวลาเราสูบงี้บ่อยๆใช่ป่ะเวลาเราใช้งานน่ะ ระบบเขาเรียกอะไร
ลูกสูบ
เออลูกสูบเออลูกสูบไอ้กูจะเสียงสูงทำไมวะเออนั่นแหละมันมีการสึกหรอในอนาคตมันอาจจะไม่ทนต้องการแบบ ทนทนก็ต้องเป็นระบบอื่นนะแต่ไม่รู้ว่าระบบอะไรแต่ก็เห็นเขาใช้กันอย่างนี้บ่อยนะเยอะอ่า จบนะ
ตัวนี้สองจังหวะหรือสี่จังหวะ
น่าจะเป็นสี่จังหวะครับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอ่า อันอันอันเนี้ย มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาไปไหนมันพกพาลำบากซึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้ข้อดีอ่ะมันจะมีแบบว่าพกพาสะดวกใช่ป่ะอ่านี่คือข้อเสียมันก็คือพกพาลำบากไอ้เหี้ยแม่งตำรวจเห็นก็คือโดนจับไอ้สัตว์เอ้ย โอเคนะ เนี่ยที่สำคัญไอ้เจ้าตัวเนี้ย ข้อเสียของมันนะเสียเหี้ยๆเลย ลั่นง่ายเนี่ยไกแม่งทำจากที่อะไรไม่รู้เนี่ยอ่ามันลั่นง่ายมากเพราะฉะนั้นแล้ว คนเล่นน่ะต้องระวังระวังระวังว่าปลายกระบอกปืนน่ะอย่าหันใส่ใครเด็ดขาดก็คือไม่ขึ้นบนก็ต้องลงล่างเงี้ยเวลาใส่ลูกกระสุนโอเคป่ะโอเคนะ โอเคนะรู้เรื่องนะ ก็ข้อดีข้อเสียของปืนลำนี้คือเออกูยังไม่ได้บอกชื่อปืนลำนี้เลยปืนลำเนี้ยกูตั้งชื่อให้มันเมื่อตอนสองสามวันล่าสุดนะ คิดกันนานมากเนี่ย ชื่อปืนชื่อปืนตัวนี้ Offting Slu Meddown อ่าไอสัตว์ฟังแล้วคุ้นๆใช่ป่ะมันอยู่ในคลิปคลิปที่แล้วอ่ะอ่าไปลองย้อนดูเอาคลิปนี่แหละ นี่แหละตั้งชื่อมาแล้ว Offting Slu Meddown อ่าเท่ไปเลยสัตว์เอ้ย โอเคฮะ จบกันไปครับกับคลิปข้อดีข้อเสียของชื่ออะไรวะ ชื่อเตอร์ ชื่อเตอร์พ่อแม่ตั้งให้ครับโอเคตามนี้เลย โอเคครับคลิปนี้ก็ ไม่ <coughs> มีอะไรมากรู้สึกว่าเราจะไร้สาระมากเลยพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียเนี่ย ที่สำคัญนะปืนนะมันมีข้อดีมีข้อเสียก็แตกต่างกันไปแล้วแต่คนทำ แล้วแต่ อุปกรณ์ที่เราเอามาใช้ถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่มันดีหน่อย ข้อดีมันก็จะเยอะข้อเสียก็จะน้อยโอเคป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้อุปกรณ์ที่เหมือนผมใช้เนี่ยคือผมหาเก็บแถวๆขยะเอามาทำก็คือแบบ พี วี ซี ก็หา เอาในที่มันตกๆอยู่โอเคเราซื้อแค่ไม่กี่อย่างปืนเนี่ยผมพูดตรงๆเลยคือ ราคานะ ราคาวัสดุทุกอย่างนะ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ ที่ผมทำนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบใจยังไงก็กดไลค์นะฮะถ้าชอบใจเหี้ยๆก็กด subscribe นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ถ้าไงก็ ไปนอนดีกว่าเนาะ ดึกแล้ววันนี้สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรก็กด ไลค์กดติดตามกด subscribe กด มันมีปุ่มอะไรให้กดแม่งก็กดไปเหอะไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โย ไปนอน